สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ขุสู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องอัมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จ้า เจ๊สายแดกกับแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นก็มาให้กำลังอกกำลังใจแต่เช้าพุ้นเด้เนาะ และตอนนี้ก็ช่างยังบ่ทันได้วางมือ ให้พักกินข้าวก็ยังบ่ทันได้พักกระเทินมือว่าซั่น
บ่มีเส้นเลย โอ้
โอ้ มันละได้ตัดออกเนาะ อันนี้เป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่เทิงเนาะ เพราะว่าคันไดน่ะอยู่ลุ่มพุ้น เจ้าเอาคันไดไปขึ้นตอกฝาเนี่ยเนาะพี่น้อง
นี่เด้อ
ยังนะ
ตอกเข้าใส่เสานี่ก็ได้
โอ้ งาม พี่น้อง บ้านพ่อลูกดกก็ออกมาเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมแล้วเนาะ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ ตัวนี้เฮือนครัวพี่น้อง และตัวนี้นะซานเนาะ บ่อนเฮาไว้อุไว้แอ่งเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงอยู่พี้เนาะ อันนี้ขี้ตาไฟบ่อนดังไฟ อันนี้ห้องนอนพี่น้องเนาะ ซานเพิ่นเนาะ ช่างก็ได้ หากำลังสิพักผ่อนกินข้าวพี่น้อง หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง พอได้อยู่ได้ซน สังเกตไปนำกันพี่น้อง อันนี้ฝาเป็นฝาไม้เหี้ยเนาะ ข้างนี้ยังเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันแล้ว กินข้าวแล้วสิสืบต่อเนาะ ทางแฟนฝาเทิงพู้นแหละเนาะ ตกเด้อลูก สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดี
เสือเขา
ป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โดย ช่างกำลังสิกินข้าวพี่น้อง โอ้ย มาถ่ายนำช่างไปแล้วเนาะ
อยู่พุ่นกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
สุขุสุคน
เจ้า
ที่มาอุดหนุนผู้ขาในครอบครัวผู้ขา
โดย
ใกล้สิแล้วแล้ว
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า
ผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างกิ๊บขาวมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
แม่น กินข้าวนำกัน
รับประทานข้าว เบิดสุขุสุคน
แม่น
ก็ขอให้พ่อแม่ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลที่มาช่วยเหลือผู้ขาขอขอบมุกขอบใจหลายๆให้บุญค้ำนำสู้
สาธุ
เจ้าร่ำเจ้ารวย
สาธุ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน มาเด้อสร้าง โอ้
โอ้
เราออน จับดี
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โดยโดยโดย
จักโมงอะบ่ายบ่ยัก
อ๋อตอนนี้แม่นความ 13 โมง 11 นาที มากินข้าวนำครอบครัวพอลูกดกพี่น้อง
มาปะ
พี่น้องอ้าวกินกิน
ไปตามมา
น้องแทน
หมู่บ้านกระปู
สั่งเหมือนเดิม
แม่นสั่งเหมือนเดิมเป็นอะไร บอกเด้อทอดไข่กับสั่งเหมือนเดิม สบายดีไหมลูก
สบายดี
ป้าดึงโอ้ยจบให้แล้ว เอ้ยน้องยังนี่น้องแทนสบายดีลูก
สบายดีปะลุง
เนยโอ้ยจบไปนั่นไม่กินข้าวนะลูกบ่อยากจะกินอยู่เทิงอันนี้ลูกละอันนี้นะลูกละอาทิตย์ผู้ละ
ลืมเนาะ
ดูไปหาติ
เป็นอะไรแซ่บบ่
เฮ้ยแจวแจว
คำบักใหญ่แม่นแจ้วพอตำบักหุ่งบ่เผ็ดจ้า
แซ่บๆพี่น้อง
แม่นอ้าวกินกินแล้วกินเขาแล้วก็แม่นตัวนี้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
กับฟ้าใหญ่เนาะฟ้าถึงเฮือน
เครื่องแล้ว
กาว่าสิแล้วบ่มื้อนี้หรือจังใด
แล้วมัน
ให้แล้วมื้อนี้เลยว่าซั่น <laughs> ห่วยว่าซั่นให้แล้วมื้อนี้เลยได้ว่าซั่นไวๆได้ว่าซั่น
เดี๋ยวนี้อยู่แล้ว
โอ้ย
ขึ้นขอยา
โอ้ย
ไม่สอน
ว่านี่ก็กินข้าวบ่ล้างมือลงคันไดเอาคันไดเสร็จมือเลยว่านี่ก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นฟ้าวอยากให้ครอบครัวพอลูกดก ได้อยู่ได้นอนแม่น
น้อย
สนห่มสนฝน
กินข้าวกัน
น้อย
อันมา
อันนั้นนะเงินครัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็สบายคือกันอยู่หลุมเนาะ
ลงมา
พี่น้อง ดีดีดี ก่อนอื่นหมดก็ขอบคุณลุงบอยหลายๆ
สิลงมาแรงนี่บ่
ที่อุปถัมภ์ค้ำชู
สิลงมาแรงนี่บ่
ครอบครัวพ่อลูกดกเนาะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกทุกท่าน เนาะ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ทีมงานเฮาแหละพี่น้องเอ๋ย ทุกทุกคนเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานเนาะ อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเทื่อให้มื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงร้อยเท่าพันเท่า โอ้ สร้างก็ได้
พอกินพอแล้ว
เอากินฟ้าวแล้วว่าซั่น มีซี้นหมูซี้นหมูตัวที่น้องอัมซื้อมาเลยพี่น้อง
สร้างก็อยากเพื่อละสีเนี่ยจังหน่อย
<laughs> พฤษีบ่
บ่มีเวลาเทาะ
โอ้ยเฮียแล้วนี่
บ่มีเวลาทอหนวดบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ตำหุ่งก็จนสดโอ้
แซ่บหลาย
เพิ่นแซ่บหลายมื้อนี้
มา กินโลด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อ
กินเลย
พันสิยุบมันพันหน่อย
<laughs> สดเอาบ่ แซ่บบ่ เด็กๆเป็นผู้ทำอาหารก็ได้ สองมื้อกินแต่ตำบักหุ่งบ่เป็นหยังเนาะ สร้างก็เข้าใจเฮาเฮาก็เข้าใจสร้าง สร้างเข้าใจเฮาก็คือที่เห็นนั่นแหละ เป็นจังใดครอบครัวก็ได้
อิ่มแล้ว
เฮาเข้าใจสร้างก็คือสร้างเพิ่นก็
เบิ่งนะ
สละเวลามาช่วยเฮา เพราะว่าเพิ่นอยากให้เฮา ได้อยู่ได้นอนได้อยู่ได้เซา เนาะ
โดย
ให้ลูกหลานเพิ่นบ่ได้ฮุบได้หอบลงมาคือเก่า ให้อยู่บ่อนเก่าเนาะ คืออยู่ลุ่มพี่แหละ แต่เก่าเนาะฝนตกเนาะได้ฮุบมาแต่เทิงพุ่นแหละลงมาอยู่ตาราง ตารางก็คือที่เห็นนี่แหละ นี่ลงมาก็อยู่เสากลางนี่แหละนี่ลงมาก็ได้ เนาะ อันนี้นะรถสร้างดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นรถเจ้าของเถียงรถเจ้าของเถียงน่ะบ่มี อันนี้ไม้ อัน เขาเจ้า ช่วยเหลือเฮ็ดคันไดว่าซั่น เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ให้ซื้อดอกไม้ก็ได้ เพิ่นให้มาเฮ็ดคันได สองเส้น แป้นแผ่นนี้เรือบ่นี่หรือจังใดเนาะ เออคิดว่าเรือแล้วซั่นเนาะ แล้วก็ฝา ไม่เหี้ยเฮา ยังสามแผ่นเนาะ อาจัวเพิ่นก็ดีใจเห็นแม่พ่อแม่ดีใจเพิ่นก็มาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาคอยแม่ว่าเป็นจังใดได้ยินแต่ข่าว เพิ่นก็มาเบิ่งเห็นกับตาเลยว่าเป็นจังใดเนาะ หึสร้างนะอิ่มแล้วได้ผู้หนึ่งนะพี่น้อง ฟ้าวอยากให้มันแล้วว่าซั่น คืออิ่มไวแท้ หึ คืออิ่มไวแท้นี่นะ โต ฟ้าวอีหลีจังว่า อิ่มไว เอามันอิ่มอีหลีได้พอมี
มันบ่อิ่มก็บ่ยาแล้ว
แม่น เอากินกิน
โอ้ยอัดกาแฟหลายเลย
หึ
อัดกาแฟหลายมันกินข้าวบ่ได้
<laughs> บ่ทันอยากปานใดบ่
จักกาแฟจักเรียบร้อยยำ
เนาะก็อิ่มสิ่งง่วง
สังกะสีนี่เหลือบ่
เอ้ยใส่
เออใส่ข้างนั้น พี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าหลายอย่าง เฮาก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องอัมแล้วก็ครอบครัวแม่ลูกดกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอกันซ้ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขุสุคน